ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอียดจะมาคุยเกี่ยวกับโรคหัวใจ ของเด็กที่จำเป็นจะต้องรักษาด้วยการผ่าตัด กับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในปัจจุบันมีผลกระทบอย่างไรบ้าง แล้วเรามีเกณฑ์อย่างไรบ้างในการให้เด็กพวกนี้ได้รับการผ่าตัดเพื่อ ยืดอายุ ของเขาให้ อยู่รอดได้นานขึ้นนะคะ ในเรื่องของการผ่าตัดเนี่ย เป็นโรคหัวใจเนี่ยเป็นโรคหัวใจพิการมาแต่กำเนิดคือคือหมายความว่า อยู่ในท้องก็มีความผิดปกติของหัวใจ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เด็กคลอดออกมาแล้วไม่ได้รับการแก้ไข แต่เนิ่นๆ โอกาส ของเด็กเหล่านั้นก็จะน้อยลงดังนั้นอาจจะเป็นความจำเป็นที่ยังไงก็ต้องกำหนดการผ่าตัดให้เขานะคะแต่เกณฑ์ของการนอนโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อป้องกันการแพร่ ระบาดของเชื้อโควิดเนี่ยเราก็มีมาตรการ ในการเฝ้าระวังเพื่อประเมินความเสี่ยงในการรับมานอน ผ่าตัดนะคะ เกณฑ์ที่ ใช้ในการประเมินความเสี่ยงสำหรับผู้ป่วยที่เตรียมตัวนอนโรงพยาบาลเนี่ยเรามีเก้า เก้าเกณฑ์ด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่งก็คือ คนไข้และญาติที่จะเฝ้าจะต้องไม่มีอาการ ของ ของโควิด ก็คือจะต้องไม่มีไอมีน้ำมูกมีไข้มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็หายใจลำบาก ค่ะข้อสองคนไข้จะต้องไม่มีประวัติการเดินทางไปจังหวัดที่มี ผู้ติดเชื้อหรือจังหวัดที่เป็นพื้นที่โซนสีแดงนะคะ ข้อสามคือคนไข้จะต้องไม่มีประวัติการรักษาปอดอักเสบ นะคะซึ่งหมายถึงทั้งคนไข้และญาตินะ ข้อสี่คนไข้และ ญาติจะต้องไม่มีประวัติ ไปเยี่ยมผู้ป่วยที่เป็นโควิดในระยะ สิบสี่ วัน ข้อห้าคนไข้หรือญาติจะต้องไม่เป็นผู้ปฏิบัติงานในสถาน กัก ผู้ป่วยผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด ข้อที่หก คนไข้หรือญาติจะต้องไม่เป็น ผู้ปฏิบัติงานใน สถานพยาบาลที่มีการวินิจฉัยว่าแพทย์มีการติดเชื้อโควิด
ค่ะ ข้อที่เจ็ดก็คือคนไข้หรือญาติจะต้องไม่ ผ่านแหล่งชุมชนที่มีการติดเชื้อ ห้า คนขึ้นไปหรืออยู่ในแหล่งชุมชนนั้น ประเภท ห้า คนขึ้นไปเนี่ยเราเรียกว่าคลัสเตอร์นะคะ ไม่ได้อยู่ในคลัสเตอร์ใดคลัสเตอร์หนึ่ง ข้อแปด ไม่ไปในแหล่งชุมชน เช่น ภายใน สิบสี่ วันที่ผ่านมา เช่นตลาดนัดชุมชน ที่หนาแน่นแล้วก็โรงภาพยนตร์ขนส่งอะไรประเภทนี้นะคะ ข้อสุดท้ายก็คือคนไข้ต้องไม่สัมผัสไม่เคยสัมผัสหรือมีประวัติการเยี่ยมผู้ป่วยติดเชื้อโควิดนะคะ นี่คือหลักเก้าข้อที่จำเป็นจะต้องมีมาตรการเข้มงวดในการรับคนไข้นอนโรงพยาบาลเพื่อความปลอดภัยของตัวคนไข้เองลดการแพร่กระจาย และผู้ป่วยก็ได้รับการรักษาที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าทุกอย่างบนนี้มั่นใจได้เลยว่าเราคนไข้และญาติจะต้องอยู่บนตึก และเราก็มีมาตรการในการคัดกรองคนไข้และญาติทุกครั้งที่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นญาติก็จะมีสัญลักษณ์ว่าคนนี้ผ่านการคัดกรองแล้วนะ เฝ้าคนไข้คนชื่อนี้นะคะ
โซนของผู้ป่วยและญาติก็จะจัดเป็นโซนโซนห่างกันตามมาตรฐานที่มีการกำหนดนะคะ สองเมตรถึงสามเมตร เพราะฉะนั้นมาตรการการรักษาความเสี่ยงในการติดเชื้อในภายในโรงพยาบาลค่อนข้างจะเข้มงวด เพราะเป็นการต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ดังนั้นหวังว่าประชาชนหรือเพื่อนๆหรือคนที่อยู่รอบนอกในโรงพยาบาลเข้าใจในหลักการของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยค่ะที่กล่าวไปในเบื้องต้นทุกท่านคงจะทราบเหตุผลของการมานอนโรงพยาบาลว่าทำไมถึงเข้มงวดกับมาตรการในการคัดกรองมาก เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องป้องกันตัวเองในการทำงานอยู่ คนไข้เข้ามาจากแต่ละทิศเนี่ยเราไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนบ้าง เราก็ต้องตั้งกำแพงไว้เพื่อที่จะไม่ให้เชื้อเข้ามาในพื้นที่ที่เรากำลังต่อสู้เชื้ออยู่ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลมีเชื้อโควิดเยอะแล้ว อย่าเพิ่มเขามาให้เป็นศัตรูในความมืดหรือศัตรูที่มองไม่เห็น เป็นภาระของเจ้าหน้าที่ เพราะเขาก็ต่อสู้เต็มที่เพื่อเราเพื่อคุณและเพื่อทุกคนในสังคม ให้กำลังใจทุกท่านด้วยค่ะ